พ่อเมืองศรีสะเกษเปิดงานเทศกาลผลไม้และของดีอำเภอกันทรลักษ์ประจำปี 2568 ชวนชิมช็อปทุเรียนภูเขาไฟ เที่ยวไปเสียวไปปลอดภัยเมืองกัน เมื่อเวลา 17 นาฬิกาวันที่ 27 มิถุนายน 2568 ที่ผ่านมาครับที่บริเวณเวทีกลาง หน้าที่ว่าการอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้เป็นประธานในพิธีเปิดงานเทศกาลผลไม้และของดีอำเภอกันทรลักษ์ประจำปี 2568 ซึ่งอำเภอกันทรลักษ์ได้จัดงานนี้ขึ้นในระหว่างวันที่ 26 มิถุนายน 2568 ถึงวันที่ 5 กรกฎาคม 2568 ครับ รวม 10 วัน โดยมีกิจกรรมภายในงานมากมายครับ เช่นการประมูลทุเรียนภูเขาไฟ ที่ได้รับรางวัลประเภททุเรียนซุปเปอร์พรีเมียมและทุเรียนยักษ์จากการประกวดทุเรียน มีนางงามเป็นผู้ถือลูกทุเรียนภูเขาไฟมาให้ทำการประมูลนะครับ ซึ่งการประมูลเป็นไปอย่างสนุกสนาน หลายภาคส่วนร่วมกิจกรรม โดยเงินที่ได้รับจากการประมูลมอบให้กิ่งกาชาดอำเภอกันทรลักษ์เพื่อเป็นสาธารณกุศล ช่วยเหลือผู้ยากไร้และผู้ด้อยโอกาสในพื้นที่ จากนั้นครับร่วมรับชมการแสดงการรำของนักเรียนจากโรงเรียนกันทรลักษ์วิทยากว่า 150 คนรำเปิดงานพร้อมเพรียงอย่างสวยงามครับ โดยนายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานมอบรางวัลให้กับการประกวดผลผลิตทางการเกษตร การประกวดการจัดกระเช้าผลไม้ และการแข่งขันแส่วผ้าเบญจสีครับก่อนที่จะเข้าสู่พิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการ ได้ทำการเปิดงานโดยการใช้หุ่นยนต์โรบอทครับซึ่งเป็นนวัตกรรมที่ได้รับรางวัล เป็นผลงานจากเด็กนักเรียนของวิทยาลัยเทคนิคกันทรลักษ์ทำการเคลื่อนผลทุเรียนนำส่งให้กับประธานในพิธีนำขึ้นแท่นวางที่เป็นรูปบังเกอร์นะครับ ซึ่งเป็นรูปหลุมหลบภัยก่อนสแกนลายนิ้วมือ เพื่อเป็นรหัสนับถอยหลังให้ภูเขาไฟพวยพุ่งเป็นสัญลักษณ์การเปิดงานเทศกาลผลไม้และของดีอำเภอกันทรลักษ์ประจำปี 2568 ครับ จ่าเอกสมควรสิงห์คำนายอำเภอกันทรลักษ์กล่าวว่าการจัดงานในครั้งนี้ ด้วยความร่วมมือของส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หน่วยงานรัฐวิสาหกิจภาคเอกชน กลุ่มเกษตรกรและพี่น้องประชาชนชาวอำเภอกันทรลักษ์ทุกภาคส่วนครับ มีวัตถุประสงค์เพื่อประชาสัมพันธ์ผลผลิตทางการเกษตร โดยเฉพาะทุเรียนภูเขาไฟของอำเภอกันทรลักษ์ตลอดจนส่งเสริมการท่องเที่ยว ศิลปะวัฒนธรรมพื้นถิ่น และเพิ่มช่องทางการตลาดผลไม้ และผลิตภัณฑ์ในพื้นที่เป็นการสร้างรายได้ให้แก่ประชาชนชาวอำเภอกันทรลักษ์ตลอดทั้ง 10 วันของการจัดงาน จะมีการประกวดผลผลิตทางการเกษตร 5 ชนิด การแข่งขันปอกและกินทุเรียน การประกวดส้มตำลีลาและกองเชียร์ การประกวดการแข่งขันแส่วผ้าเบญจสีนะครับ และการจัดการประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่งประกอบหางเครื่องท้องถิ่น การจัดการประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่งประกอบหางเครื่องของกำนันผู้ใหญ่บ้าน การเดินแบบผ้าไทย ผ้าไทยพื้นถิ่นนะครับ การประกวดไก่พ่อพันธุ์พื้นเมือง โชว์สัตว์สวยงาม และการประกวด To Be Number One กันทรลักษ์ Cover Dance ครับ ทางด้านนายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษกล่าวว่า งานเทศกาลผลไม้และของดีอำเภอกันทรลักษ์ประจำปี 2568 และ 1 อำเภอ 1 เทศกาลสร้างสรรค์ เป็นเวทีสำคัญภายใต้วาระจังหวัดศรีสะเกษครับ ดินแดนเกษตรปลอดภัย การค้าการท่องเที่ยวครบวงจร โดยทุเรียนภูเขาไฟที่ขึ้นทะเบียน GI มีจุดเด่น รสชาติหวานมันกลิ่นหอมไม่ฉุน เนื้อเนียนละมุน สีเหลืองสม่ำเสมอทั้งผล สร้างการยอมรับจากผู้บริโภคทั่วประเทศ พร้อมสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรและกระตุ้นเศรษฐกิจในระดับชุมชนได้อย่างแท้จริง ซึ่งภายในงานนะครับยังมีผลไม้คุณภาพดี ผลิตภัณฑ์แปรรูปทางการเกษตร สินค้าโอท็อปและวิสาหกิจชุมชน กลุ่มองค์กรเกษตรกรจำหน่ายโดยตรงจากเกษตรกรในพื้นที่ ซึ่งอำเภอกันทรลักษ์ครับเป็นอำเภอที่มีผลผลิตทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษนะครับจำนวนมากเป็นลำดับที่ 1 ของจังหวัด ในขณะที่พื้นที่ที่ติดชายแดนของอำเภอกันทรลักษ์ครับ แม้จะมีสถานการณ์ด้านความมั่นคงทางด้านชายแดน แต่ว่าอำเภอกันทรลักษ์ก็ยังมีความน่าเที่ยวชมและก็ปลอดภัย ทั้งวัดวาอารามนะครับ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองก็คือศาลหลักเมืองกันทรลักษ์โดยมีพระสยามเทวาธิราชให้สักการะผ่านพื้นที่หมู่บ้านชายแดน ก็จะพบกับหลุมหลบภัยหรือว่าบังเกอร์ เป็นการสร้างความอบอุ่นของชาวพื้นที่นะครับ จึงอยากจะขอเชิญชวนครับ มาชิมมาช็อปทุเรียนภูเขาไฟ เที่ยวไปเสียวไปปลอดภัยเมืองกัน สนับสนุนและเป็นกำลังใจให้ประชาชนในพื้นที่อำเภอกันทรลักษ์กันครับ ทิตาลีทิพย์ทวีสุภาพข่าว สุพิชัยลาสกุล ประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษรายงาน